ดีที่สุดคือดูแลตัวเอง หาอะไรร้อนๆมาดื่มกันนะทุกคนนะ เราก็ไม่รู้หรอกนะคะ เอาร้อนๆค่ะเขาว่าเอาร้อนๆเข้าลวกคอไปโลดเลยนะคะ กลับมาบ้านนะคะ สิ่งแรกคือล้างไม้ล้างมือฉีดแอลกอฮอล์ก่อนเข้าบ้านไม่ว่าจะเราหรือลูก หลังจากนั้นนะคะซดเลยค่ะนะคะ อะไรที่ดีต่อสุขภาพซดเลยค่ะ ร้อนๆ อันนี้ฉันเลือกตัวนี้นะคะ ในการซดร้อนๆ เพราะว่า หนึ่งแหละนะคะ เชื้อโรคอะค่ะ มันก็จะผ่านเข้าทางจมูกและปากถูกต้องไหมคะ แล้วก็ลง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 เข้าไปสู่ปอด เรากินแล้วร้อนลวกมันไว้ก่อนเลย ให้มันสะดุ้งนะคะ ร้อนๆค่ะ น้ำร้อนเอยอะไรเอยอะไรแบบนี้ค่ะ จะบอกว่ามีคนนะคะ ทักถามทีมงานเราว่าทำไมนะคะ ซองชาเราบางจัง แล้วทำไมเชือกอะค่ะ ถึงขาดง่ายจัง นี่นะคะ ชาซองนี้นะคะ ซองเนี้ยค่ะ แล้วก็เชือกเห็นไหมคะ อันนี้นะคะ ซองและเชือกค่ะทำมาจากเยื่อใบหม่อน ใบหม่อนเป็นสมุนไพรชนิดหนึ่งของไทยนะคะ อันนี้ทำมาจากเยื่อใบหม่อนนะคะ ได้รับใบ certificate เรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นใครนะคะที่เคยได้รับที่อีฉันส่งไปในกลุ่มไลน์ก็เอามาแชร์ได้หน้า feed เฟซนะคะ หน้า feed เอฟ บี นะคะ ว่าตัวนี้ของเรานะคะทำมาจากเยื่อใบหม่อนนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ คุณมันไม่ใช่เชือกที่เป็นพลาสติก มันไม่ใช่เชือกที่ทำมาจากด้ายเส้นด้ายมันถึงจะได้เหนียวหนืดต้องเอากรรไกรตัดเบอร์นั้น อันนี้มันเป็นเยื่อนะคะ เยื่อของใบหม่อนที่เราเอามาทำ ทำไม ทำไมครูอะค่ะ ถึงทำ ถึงใช้อ่าซองกับเชือกเป็นเยื่อใบหม่อน ตั้งแต่เริ่มแรกนะคะ ไม่ใช่เพิ่งมาทำนะคะ ตั้งแต่เริ่มแรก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 เลยนะคะ เพราะอะไรอ่ะ เพราะว่าครูบอกแล้วใช่ไหมคะ ว่าจริงๆครูไม่ได้ทำออกมาขายค่ะ ครูทำมาทานเอง ทำมากินเอง มาดูแลสุขภาพ เนื่องจากว่าครูอะค่ะ ไม่ไปหาหมอมาเลยประมาณเข้าปีที่แปดแล้วนะคะ ก็เลือกที่จะปรึกษา เลือกที่จะค้นคว้า เลือกที่จะหาอะไรที่มันมากินดูแลตัวเอง ไม่ได้บอกว่าเอามารักษาตัวเองให้หายนะคะ ขออนุญาตจิบ ยังร้อนอยู่เลยนะคะ ทีนี้ ก็เลือกที่จะหาอะไรมาดูแลร่างกาย ก็ค้นคิดค้นค่ะ เสร็จแล้วค่ะ มันมาคิดอยู่อย่างหนึ่ง ถ้าเกิดว่าเราเลือกสิ่งนี้กินไปตลอดชีวิต อันนี้คิดเองนะคะ ถ้าเราเลือกสิ่งนี้กินไปตลอดชีวิต เราก็เริ่มคิดอ่ะ เฮ้ย เราต้องเอาอะไรมาแช่น้ำ แล้วมันมีอะไรตกค้างไหม แล้วมันเป็นอะไรไหม คิดหมดเลยค่ะ คิดตั้งแต่ตอนที่จะเริ่มทำให้ตัวเองกิน หมายถึงที่จะเริ่มทำใส่ซองอะนะคะ เพราะตอนแรกอะค่ะ ยังไม่ได้คิดหรอกเพราะอะไร เพราะว่าต้ม ซื้อสมุนไพรมาต้มอะค่ะ ซื้อกระเจี๊ยบ ซื้ออะไรพวกนี้ค่ะ ที่เป็นสมุนไพรรวมๆๆๆแล้วมาต้ม ทีนี้พอเราต้มกินมากๆ อย่างที่บอกค่ะ มันก็ดีขึ้นดีขึ้นนั่นแหละ แต่สิ่งหนึ่งที่มันไม่ดีก็คือมันไม่มีเวลาทำอะไรเลย มันต้องต้มแต่สมุนไพรนะคะ ทำให้วันหนึ่งอะค่ะ เกิดไอเดีย ทำเป็นซองชาเออไอเดียเกิดแต่ยังไม่ได้คิดจะขายไม่ได้คิดจะขายนะคะบอกเลย ทำกินในครอบครัวไม่ได้คิดจะขายเราก็รู้จักแล้วเราก็ปรึกษาคนที่เรารู้จักอะค่ะว่าเราอยากเอาสมุนไพรใส่ซองเขาบอกว่าไม่ใช่ง่ายนะมันต้องขออย.มันต้องปรึกษาผู้รู้ไม่ใช่จะเอาสมุนไพรอะไรมาใส่ในซองก็ได้เพราะมันมีโอกาสน็อกมีโอกาส เอ่อเป็นโรคตับโรคไตหัวใจวายเป็นอะไรได้หลายอย่างเพราะว่าสมุนไพรอะค่ะมันต้องไปวัดก่อนว่าสมุนไพรอะไรมีโดสเท่าไหร่มีค่าเท่าไหร่มากเกินไปได้ไหมน้อยเกินไปเป็นอะไรไหมอะไรแบบนี้ค่ะ ครูก็เลยมีที่ปรึกษาเป็นพ่อบุญธรรมของน้องคนหนึ่งที่เป็นเจ้าของโรงงานนะคะก็ได้ปรึกษาหารือแต่ตอนนั้นบอกตรงไม่ได้คิดที่จะทำมาขายเลยนะคะไม่ได้ขายเลย แต่ตอนที่ทำอะค่ะก็ปรึกษาคุณหมอ ใช่คุณหมอไหมอ่าปรึกษาเจ้าของโรงงานนะคะน้องเจ้าของโรงงานว่าเฮ้ย อยากได้ที่มันเป็นสมุนไพรเลยนะ ไม่ต้องเจือปนไม่ต้องใส่สีไม่ต้องใส่เติมกลิ่น ความหวานต้องได้จาก อะไรคะหญ้าหวานสีต้องได้จากกระเจี๊ยบนะคะแล้วพอคุณเติมน้ำที่สองคุณจะได้สีจากพวกอ่ามะตูมอะไรอย่างเงี้ยค่ะหญ้าหวานนะคะใบเตยก็สีเขียวๆนะคะแล้วก็พวกอ่ะเราก็คุยกันว่าถ้างั้น อยากได้ทุกอย่างอะค่ะที่ตรวจสอบออกมาแล้วถ้าตรวจสอบออกมาแล้วจะต้องเป็นสมุนไพรเลยนะคะ จะไม่ใช่ใช้เชือกเป็นพลาสติกหรือว่าใช้ซองเป็นเยื่อพลาสติกไม่นะคะไม่นั่นแหละค่ะเป็นที่มาทำให้ครัวค่ะผลิตออกมา